สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับ ผมพันปอมวิถีอีสานคือเก่าแหละครับ
สวัสดีครับ พันถาวิถีอีสานครับผม
ครับสวัสดีครับพันสารวิถีอีสานคือเก่าแหละครับ
ครับทีมงานภาพวิถีอีสานวันนี้ครับไปทางไหนครับนี่คือพากันทั้งถือทั้งกุทั้งหวิงครับพ่อ
มื้อนี้มาดำนาซอยพันถาพันสันสารเนี่ยมันเลี้ยว มื้อนี้มันก็พอกินข้าวดีครับ ก็เลยคิดว่า คิดอยากกินก้อยปูใส่มะขามไหมครับ
แม่พี่น้องวันนี้ก้อยปูใส่มะขาม
ครับก็เลยสิมาสอนมึงคือว่าทางหน้าพันสารนี่ทางนี้เขาเจ้าบ่เล่นวานเล่นยาฉีดยากินหยัง
ครับคล้ายๆกับทางบ้านเฮาละแต่ว่าเล่นแบบธรรมชาติ
ครับ ครับ
บอกง่ายว่าคนอีสานบ้านเฮาแต่พ่อแต่แม่มาเพิ่นบ่เคยพาเฮ็ดได้แบบนั้น คือถ้าเกิดว่าเฮาเล่นวาเล่นยาปุ๊บบ่ว่าจะเป็นพวกหอยปูปลากบเขียดอีหยังกระซ้างละ
ครับ
บ่อยู่แน่นอน
บ่อยู่ครับ
ครับมันตาย
บ่ อยู่หรอกครับตาย
มันบ่มีเลย
ครับ
ก็เลยว่ามื้อนี้ทีมงานพาวิถีอีสานเฮาหลังจากได้ให้เราไล่แล้วก็หากินข้าวกินน้ำได้บัดเนี่ย
ครับ
พี่น้องครับมาหากินน้ำทงไห้ทงนางสิล่ะ
เบิ่งนะครับว่าแล้วผมจะสอนนี่ปูเขาสอนน้ำแจตะกร้าจังซี่แหละครับ
หาแซ่บซ่อมไปน้ำแจขั้นให้ขั้นหน้าไป
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับก็ให้พานปลอมเป็นโชว์พี่น้องครับมันจะมีพอได้บ่เนาะ สอน
โอ้ได้สาม
พอเป็นบ่เนาะนี่ครับพี่น้องครับแม่ใส่ครับผมมาโชว์นะโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะ
ครับได้สามโตครับ
มีตัวงานเดี๋ยวครับจับโชว์นะโชว์คอ
เนี่ยครับปู
พี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องได้ขอเบิ่งให้ชัดๆนะ
คือสิไป
ตัวยังไงเพราะถ้าถ่ายจับโชว์นะ
นี่แหละครับเขาเอ่นว่าปูนาปูนา
ยกโป้นะครับ
<laughs> ปูหน้าขาเจ
นี่ครับพี่น้องครับ
เอาใส่ถังไว้เอา
เบิ้มตัวสวยงามขนาดเลย
เนี่ยครับได้
โอ้โหมันกัดพี่น้องครับ
กัดมือกันอีกแล้ว
นี่พี่น้องบาทเดียวได้3ตัวพี่น้องครับ ว่าไงว่ามื้อนี้นี่เอ๊ะอย่างก็พ่อก้อยปู
ครับว่าสิก้อยปู
ใส่มะขามน้อย
เอาถือแล้ว
โอ
เดี๋ยวก้
ถือกบน้อย
บน้อยกบน้อย
อุ้ยปูกระถือ
ใส่
เนี่ย
นี่พี่น้องครับ
ปูกระถืออีกแล้ว
เนี่ยหาปูได้กินปูได้พี่
กบน้อยก็
ห้วย
น้องเด้อ
ปุ่นกบ
กบขึ้นหลายแต่ทางบ้านพันสันอ้วน
ใส่ได้ยักตัวครับ
ถือสองตัวนั่นตัวนึงเอาตา
จับช่วยน้องนะครับ
พันตา นี่คือกบน้อยครับ
นี่พี่น้องครับกบน้อยเบิดเลยมาเนี่ย
แน่นครับ
อันนี้เขาจะเอาไปเลี้ยงหรือจังไหนครับ
โอ้ยพันธาวางใด
มันตัวน้อยเลย
เขาเสียวไปกินหรือเสียจังได
ให้ผมปล่อยซะ
นี่ครับพี่น้องครับ ถูกต้องครับพี่น้องครับถูกต้องครับพี่น้องครับนี่อันนี้คือกบน้อย
ให้มันไง ก็คือพันสารของสัน เขาก็คือปล่อยน้ำกันให้มันใหญ่ซะเกินยังเอาต่อ
แมนแมนปล่อยซะ
นี่ แมนครับพี่น้องครับถูก
ครับ
ตัวน้อย
ต้องแล้วหนึ่งการอยู่การกินกระสร้างอีหยังกระสร้างเฮาเป็นพานก็จริงการหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านเฮา
ครับ ครับผม
ตัวใดน้อยตัวใดสมควรปล่อยเฮาปล่อยเพราะเฮากินตัวใหญ่เฮาได้กินหลายแม่นบ่ครับ
นี่ ก็ คือพันปลอมปล่อยแล้ว ให้หาอยู่หากินเนี่ยมันใหญ่เติบโตนะ
ครับ
ก็คืออย่าให้คนจับได้ต่อไปนี้เอาไปครับ
ครับผม
เอาไป
อย่าให้เขาจับได้เด้อว่าสำนักนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยผ่านวิถีอีสานครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินอยู่แต่ว่า เขาเอิ้นว่ามีจรรยาบรรณในการหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ
โอ้ถึงดีแต่ว่าปูไหม
ว่าไงว่าตัวใดมันน้อยกับปล่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาหากินพังหนาครับพี่น้องครับ
นี่จะปู
เดี๋ยวมันใหญ่เฮาก็ได้กินหลายแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ครับผม เอาง่ายว่าหาเพราะเราอยู่ได้กินมาท่านว่า บางทีกับพานสารหายังครับท่านนะครับพานสาร ฮะ หาจกหูปูเลยพี่น้องกันจกหูกับจกหูเว้าจกหูกับจักจกหูหยัง ไปแท้กับจกหูปูแล้วครับผม
อ๋อผมบ่จกหรอกครับผมสอนเอา
ใส่ครับ
เนี่ยปูครับปูน้อยกำลังดีเลยนี่ เนี่ยครับกำลังดีเลยครับนี่ปูน้อยนี่
ตัวงามพี่น้องครับเอา
กินกับซุปนุ่มไม่สมก็ได้เด้ครับ
กินกับตำบักหุ่งกับเด็ดอีก
ทั้งคักอีกแล้วครับ
อันนี้นี่มันอันปูนี่ถ้าเบ้าเรื่องฮอดปูนี่ ปูนี่มีจักชนิดครับพ่อ
เฮ้ยมันมีหลายปูอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเขาจะเคยเห็นอยู่น้ำพันนากับมีอันไข่นาน่ะละแต่ว่าทางบ้านเขามันจะเป็นปูแบบนี้เป็นปูแดงๆตัวใหญ่
ครับเขาเอิ้นปูนาเหรอครับอยู่ทางนี้
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นมันตัวบ่ใหญ่ไหมแต่ว่าเป็นปูนาแต่ว่าจะเป็นตัวบ่ใหญ่ออกขาวๆสิครับผม
บ่ใหญ่ครับปูนี่สิซ้ำยังใหญ่หรือกับบ่เกินโปรตีนครับ
แม่นครับแต่ว่าอันนี้เป็นปูนาแท้
ปูนาแท้ครับ
ครับ
จกหูแท้พาดปลอมมา
นี่ครับนี่ ครับ เอาใส่ปูครับผม
สถานการณ์มาแล้ว
โอ้ยพี่น้องครับ เอาสิจับบ่กล้าจับพี่น้องครับจับมันเอาสิจับน้ำพันสารยามันหนีบมือ ตัวน้อยๆแต่ว่าหนีบเจ็บเจ็บพี่น้องครับว่าเพราะว่าปูนาเนี่ยบ่ธรรมดาครับเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับเอาสอนไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่ครับผมให้ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำพันสารก่อนครับว่ามันเป็นน้ำหู้มันว่าหู้จังไหนเดี๋ยวให้พันปอมมัน เป็นสอนทั้งนี้ครับพี่น้องครับบนแนว มันจังไหนครับหู้มันให้พี่น้องคนเบิ้งนะครับหู้ปู เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ้งหูปูครับพี่น้องครับ ใช่
นี่เด้
อันเนี้ย
แม่น
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งก่อนเด้อ นี่ครับพี่น้องครับว่าแมนบ่เนาะพี่น้องว่าเนี่ย เอาให้จกให้เบิ้งก่อนนะครับมันแมนแท้บ่
มันนี่จะมาจกหูแท่น
มันบ่แมนอันหูน้ำบ่บ่
บ่แม่นหรอกหูปูนั่นแหละนี่
เอาพี่น้องครับเบิ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่าหูน้ำบ่น้ำหยังบ่แสดงว่า โอ้ปูอีหลีครับพี่น้องอ่ะโอ้ยกโป้นะครับยกโป้นะ
ยกโป้
โอ้ยยกโป้ก็เห็นปูแล้วแน่ ไอ้ครับ
จับต้องยก
มันบ่หนีบมือเนาะ
คนหนีบตัวจับกำมันไว้
แม่นบ่นี่ครับพี่น้องครับ หาปูนาก้อยใส่มะขามมาสำหรับสูตรต้นพ่อปลอมอู้แสดงว่าอยู่น้ำไห้หน้าเขานี่หลายเลยมั้งครับ
ครับหลาย
เดี๋ยวอันนี้ผมถามก่อนอันนี้คือปูนา
อันนี้ปูนา
อันนี้นี่ตัวลูกมันหรือตัวแม่มันครับ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวพอมัน
ว่าใหญ่สุดสำนี่
ใหญ่สุดตำนี้
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเรียกว่าปูนาแต่ว่ามันมีหลายพันธุ์มัน
มีหลายพันธุ์ตัวนี้พันธุ์สีขาว
ครับผม
พันธุ์สีแดงสีชมพูก็มี
แมนแต่ว่า ซุ้มใหญ่ๆก็มีมันจะใหญ่ซุ้มนั่น นี่ครับพี่น้องครับอันนี้พันธุ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นปูนาแท้ครับพี่น้องครับดั้งเดิม
ปูนา
ครับดั้งเดิมนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศนะพี่น้องเนาะนำทงไฮทงนาครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินก็หาไป พอได้อยู่ได้กินไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเรียกแล้วว่าง่ายว่าแล้วจากการได้การได้งาน นำให้นำหน้าพี่น้องครับขึ้นเที่ยงกะ ก่อนที่เขาจะขึ้นเที่ยงกะหาอยู่หากินไปน้ำแน่พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ถือว่าเป็นการดำรงชีวิตครับพี่น้องครับแบบพอเพียงเพราะว่าหากินน้ำทงไห้ทงหน้าละมาเอ็ดไห้เอ็ดหน้าก็หากินทงไห้ทงหน้ามา ไม่ได้ไปซื้อไปแลกหยังละครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เป็นวิถีอีสานเฮาโดยแท้ครับพี่น้องครับนี่นะผมคือบรรยากาศน้ำทงหน้าทั่วๆไปพี่น้องครับ อันนี้ก็ยังหาอยู่ครับมันมีบ่ทั้งนี้ ครับผมไม่ไอ้ยังละพ่อได้พักยังมา
ผักกระแยงครับ
เอ้า มันแมนอยู่ติพ่อเนี่ย
แมน
เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
แมนครับแมนแท้เลยครับนี่เจ้านี่บ่ทันออกดอกกำลังดี
โอ้
ครับ
เอาได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับผม
ครับ
ครับครับเดี๋ยวเบิ่งผักกระแยงก่อนอันนี้เก็บวางยาเลยป่ะพ่อนี่
วางยาล่ะครับนี่หากขาวๆอยู่
อยู่น้ำไห้หน้าเลย
อยู่น้ำไห้หน้าเหรอครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับเบิ่งดมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่พี่น้อง ผักสะเงียงหน้า
คือผักกระแยงนี่
บ่ผักสะเงียงอันนี้ผักสะเงียงง่าโดยตรงเลยพ่อเฮ้ย นี่หยังล่ะ
พันขาพ่องู
<laughs> โอ้ยพี่น้องบ้านท่าพันสางกับย่านงูกันนะพี่น้องเด้อ
ผักอันนี้นี่
ครับพ่อ
ใส่ก้อยปูแซ่บผักดิ
ห้ยมันแม่นอยู่ติ
แม่น
เขาว่าใส่แกงหน่อไม้ใส่อ้อปลา
คือเพิ่นนี่นี่ใส่ได้หลายอย่าง คันจะให้จังคักนี่ หมกเขียดกันนะใส่ข้าวคั่วเราใส่ผักกระแยงพร้อม
แม่พี่น้องบ้านนี้
เพิ่นนี่ใส่ได้หลายอย่างครับกินกับก้อยปลาหังเด็ดคักเอง
ขอเพลงหอมผักตะแงงกันนะพ่อ
ผมร้องบ่เป็นหรอกครับเพลงหอมหรอกผักกระแยงครับ
ครับผมครับ เบ้ยหอมผักตะแงงผู้ใดแกงหน่อไม้ว่าซั่นว่าอันนี้พันสารว่านะครับผมแต่ผมครับผมฟังบ่ผิดผมคิดว่าน่าจะได้ยินอีกเพลงขึ้นมา หอมผักกระแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมฟังกับเพื่อนๆเนาะพี่น้องแต่ว่าขอโทษขออภัยเสียงบ่ดี นี่ครับผมครับแม่นครับพี่น้องครับหอมผักตะแงงพี่น้องเอ้ย
คือพ่อใหญ่เทพพลเพิ่นเป็นผู้ร้องไว้กับแม่นความเพิ่นอีหลีล่ะครับ
ครับผม
ดำลอยปันปวนฝนตกมาอยู่อีสาน
นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้พานถาไอ้พานสามเป็นโซ่เสียงพี่น้องครับ เนื้อผมครับก็หากินน้ำตรงไงตรงหน้าไปพี่น้องครับเพราะว่าเขาว่างจากการเอ็ดการเล่นงานพี่น้องครับก็หาไปเอ็ดอยู่กินตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาไปให้พ่ออยู่พ่อกินก็เนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะเอาครับไปพุ่นครับผม สอนไปเรื่อยเดี๋ยวให้พานถาเพิ่นเอาเวียงมาสอนนะพี่เพิ่นนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นไงครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับอันพานถา
ผมพ่อแล้วดิ
นี่ครับพี่น้องครับมาประมาณได้เฮิงพี่น้องครับใส่เวลาบ่เกิน
มีพ่อกิน เป็นตะอิ่มกันบ่ล่ะ
10 กว่านาทีพี่น้องครับก็ถือว่าครับที่อยู่ที่กินก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องครับใส่เวลาบ่เกินครึ่งชั่วโมงนะพ่อเนาะ
อิ่ม โอ้ยอิ่มแล้วครับนี่
ในการมาหา เพราะว่ามื้อนี้พ่อสิโชว์ฝีมือเอง
วันนี้ผมจะเป็นคนก้อยปูน้อยเองครับ
ก้อยปูน้อยสักพักสะเงง
ครับผักกระแยงกับบักขามดิบบักขามดิบนี่กำลังดีเลยครับหัวก็
คำปลาขามน้อย
บักขามน้อยครับ
พี่น้องครับนี่นะครับผมได้อยู่ในกินนะมื้อนี้ก็ที่มีเมนูหลักก็คือสิก้อย
ครับ
กับปู
แบบ ครับ
หาอยู่หากินไม่ค่อยลงหน้าอยู่แหละบ่ได้ไปซื้อบ่ได้ไปแลกไปหาหยัง
บ่ได้กินโดนแล้ว
ครับผม
มื้อนี้ละมื้อสิก้อยปู
โอ้
ใส่บักขามหน่อย
ยพี่น้องครับเอากระสั้นเดี๋ยวเข้าไปอยู่กินนะพ่อเนาะ
ครับ
ไปพี่น้องครับเข้าไปในบ้านไปอยู่กินครับวันนี้ โอ้พี่น้องครับคุณนะครับพี่น้องครับคือบรรยากาศพี่น้อง เขากำลังเขียวพี่น้องครับทางนี้ก็เขียวแล้วเพราะเพิ่นดำก้อนเพราะมันทันน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับถือว่าเขาเขียวแล้วเอ้าพี่น้องครับเข้าไปเอ็ดยูไอกินน้ำกันก่อนพี่น้องครับผมก็เจ็บคอ <laughs> บ่ที่คัดพี่น้องคนด้วยหลายพี่น้องเด้อไปครับพี่น้องครับไปน้ำกันไปนี่ นี่นะครับพี่น้องครับก็คือเขา
ครับ
กลับมาจากหน้าเมื่อกี้นะพ่อเนาะก็ได้ปูได้อย่างมากพอดี
ครับ
นี่อีพ่อว่าบ่เจ็บ
ก็บ่เจ็บไปเลยหรอกครับ กัดมือกันแล้ว
<laughs> นี่ครับพี่น้องกับปู
ก็คือมื้อนี้ผมไปดำนาซอยพานสารกับพานถากับพานเตียน
ครับผม
หัวหน้าเตียนเพิ่น ก็ ว่าขึ้นว่าอยากกินก้อยปูนี่ไหมครับหรือว่าตำปูใส่บักขามหน่อยนี่ไหมครับ
ว่าก้อยก็ได้หรือตำก็ได้
ครับ
วิธีการนี่จะไหนครับพ่อ
เนี่ยก็คือเขาแกะออกเอาขี้ยังมันออกแล้วเขาก็ ตำพริกตำยังใส่หอมใส่ยังคือกันนี่แหละครับ
ครับผมเอาแกะเลยเดี๋ยวก็ให้พี่ให้น้องเพิ่นชมเอาพี่น้องครับว่าเขาจะจังไดนะครับวิธีการมัน
ครับ
เอาขาวอย่างออกกันครับพี่น้องครับวันนี้
ครับ
เบ้ยพี่น้อง
ปกติแล้วกันเฮาสิก้อยนี่ หรือว่าตำนี่เฮาบ่ต้องเอามันปูใส่ดิ
นี่บ่
ครับเฮาได้แกะเอาตัว ต้นเอิกมัน
นี่ครับพี่น้องครับส่วนที่เขาจะเอาเลยพี่น้องเลยนี่ครับวิธีการแกะเดี๋ยว
กับขา
แกะไปเรื่อยครับพี่น้องครับนี่ครับผมโอ้ลายเครื่องอันนั้นเดี๋ยวให้พ่อเราแกะก่อนพี่น้องครับแกะไปเรื่อยๆก่อน นี่คือเขาล่างเรียบร้อยพี่น้องครับ ครับผม โอ้เขาจะบอกมันเอากระดองมันใส่
บ่ครับ
แล้วเขาสิถิ่มบ่ครับมันกับกระดองมันเนี่ย
ปกติแล้วคัน ผู้สิเอาไปนั่นเขาเจ้าก็สิ เอามันทุกตัวทุกตัวเลยมาต้มใส่ดองนึงแล้วเอาเกลือหยังห้อยแล้วก็ไปอูไฟ
โอ้มีสูตรอีก
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะให้ครบสูตรเลย
อันนี้แซ่บเลยครับคือปูนี่เฮ็ดลาบก็ได้นี่ครับเป็นลาบสุกนี่
โอ้แต่ว่ามื้อนี้สิลาบดิบ
ครับ
สิก้อยดิบซะก่อน
ครับคันนี้สุกนี่คือตำเบิดเลย
โอ้นี่ครับเอา
ทั้งเปียกทั้งหยังตำนี่หมด
มีน้องครับโอ้ย
แล้วเขาก็เคี่ยวเอาน้ำปูที่ตำนี่
ครับ
ออกมามันจะได้ประมาณจักถ้วยนึงนี่แหละ
เอามาก้อยเอามาลาบมาปรุงมาหยัง
เราห่อไปลาบสุกบัดนี้ โอ้แซ่บครับที่ครับ
ครับวิธีการพี่น้องครับเอาว่าไงเอาหน้าท้องมันออกเอาเอิกมันออกแล้วแกะเลย
ครับ ครับ เขาเอิ้นหน้าท้องคือเราว่า เตี้ยวปูนั่นล่ะกะเตี้ยวปู มันก็เลยเอิ้นจังซั่น
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพ่อเอามาให้พี่น้องเบิ่งกะๆมันชัดๆเอามาแล้วก็ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งชัดๆก่อนทีครับพี่น้องการวิธีการแรกคือแกะเตียวมันออก
ครับ นี่แหละครับ ครับแกะออกไปเลยครับนี่อันนี้เขาบ่เอา
แกะเตียวมันออกแล้วครับบ่เอาเตียวมัน
ครับ
แล้วก็หันนี่ออกครับพี่น้องครับนี่
ครับ เนี่ยครับเอาตัวที่ครับ
ง่ายขึ้นมาเลย โอ้นี่ครับพี่น้องครับโอ้ นี่ครับผม
ครับ
เนี่ยอันนี้ส่วนนี้เขาเก็บไปซะก่อน
ส่วนนี้เก็บไว้ครับ
นี่ครับ
เที่ยผู้อยากเอาไป
นี่ครับผม
สุกก็คือเอามันใส่กัน
ครับ
ต้มไปครับ
ครับพี่น้องครับโอ้แกะเตรียมมันออกเลยพี่น้อง
ครับ
ผมวิธีการ
โอ้ผู้เคยกินก็สิ เชิญมากินน้ำกันเด้อครับก้อยปูนี่
เอ้ยมาลองเบิ่งครับพี่น้องครับใครอยากกินก้อยปู
คนเคยกินแต่ก้อยปลาบัดนี้ก็สิกินก้อยปูครับบัดนี้
มื้อนี้ก้อยปูลองเบิ่ง
ครับ
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อปอมันแกะก่อนเลยพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
เอ้ยนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็คือผลงานที่คุณพ่อปอมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เขาแกะอย่างเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือแกะส่วนที่เป็นหน้าเอิกของมันครับพี่น้องครับกับต้นขาส่วนอย่างที่แง่งแล้วก็กระดองมันเนี่ย
ครับ
เขาแยกไว้จังสี่เขา
แยกไว้ครับ
อู้อีกเท่านึง
แม่นครับ
มันสิมันเลยนะพ่อตัวนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้พ่อตามแจ้ว
แม่นครับ
มีแบบพริกแน่ครับพี่น้องครับ มีหอมแดง
ครับ
ยังอีกพ่อมาเนี่ย
ตัวนี้แหละครับที่บักพริกกับหอมแดงนี่แหละบัดนี้มีบักขามน้อยครับนี่บักขามน้อย
พี่น้องโตเด็ดเลย
โตเด็ดเลยล่ะครับนี่
เอาเฮ็ดวิธีการพี่น้องเบิ่งนุก
แม่นสิใส่บักนาวใส่หยังก็บ่สู้บักขามน้อยเด้
โอ้มันบ่เข้ากัน
บ่ครับมันคนละอย่างกันเลย
บักขามน้อยคือสุดยอดแล้ว
คือบักนาวก็ใส่ได้แต่ว่ารสชาติของมันนี่สิบ่สู้บักขามน้อย
มันเพี้ยน
ครับ
นี่ครับพี่น้องเอาเบิ่งวิธีการพี่น้อง
เราต้องตำให้บักขามละเอียดที่กันครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่ครับผม
โอ้หอมเลยเห็นไหมหอม กินได้กินแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ทั้งนี้พานถาเพิ่นลาบพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะ ลาบทั้งพี่เดี๋ยวทั้งนี้ไอ้ปูเลยพี่น้องเนาะเอาเที่ยงกันเลยพี่น้องเด้อ
เอาปูนี่แหละครับคือชาวนาเขาดำนาขึ้นเขาก็บ่มี สิได้ไปหาซื้ออยู่ซื้อกินกันอยู่ไกลบ้านก็คือกินแบบนี้ก็แล้วเด้ครับ
แม่นครับหากินน้ำร้อยลงหน้า
ครับ
เสียบได้พ่อครับเฮาหากินน้ำร้อยลงหน้าสิเนาะบอกว่ามันของธรรมชาตินะ
ธรรมชาติของเฮาล่ะครับ
ครับพี่น้องครับ
คือไปสอนลางเทื่อ ก็ได้กบน้อยมาสิก็มาต้มป่นยิงกับลวกผักลวกหญ้าไปแล้วก็แล้วเด้
แล้วแซ่บพร้อมเลยแซ่บก็อาหารตลาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ
คือกินแบบ เจ้าไร่เจ้านาเฮาล่ะครับ
บอกไงหากินแบบพอเพียง
ครับเอาไปกินลาบหมูทอดหมูจักสิไปหาเงินใส่ไปซื้อครับนั่นเลย
อันนี้กับปลาเย้าเหลือแต่เมื่อไหร่ครับหมูเนี่ย
ครับ
เหลือ โอ้ได้หมูว่างนี่แหละครับพี่น้องครับได้ว่าหมูตอนหนึ่งพานถามาฟักลาบต่อ
คือ
แต่ว่าตัวเด็ดแท้ๆผมถ่ายอยู่ตอนนี้คือถา ก้อยปูของพ่อปอมฝีมือเพิ่นครับพี่น้องครับ
ก็คือจัง
ตัวเด็ดเพิ่นเลย
คือจังเฮ็ดตำปูก้อยปูนี่ รสชาติของมันต้องออกว่าเสียจัดแน่จังหน่อยเด้ครับ
เฮ้ยแม่นบ่พ่อ
แม่นครับก็คือเผ็ดส้มจังหน่อย
โอ้ต้อง
สิเข้าท่ากันครับ
ต้องเผ็ดกับส้มเลย
ครับแต่คือเฮ็ดจืดเฮ็ดจางนี่มันสิ
บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นแล้วครับ
ครับพี่น้องครับเอ็ดให้มันเข้ากันพี่น้องครับเอาเบิ่งวิธีการพี่น้องครับ มะขามในไส้พอสมควรเนาะพ่อเนาะ
ก็คือกาพอดีแหละครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เอ้ยกาบพอดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
คือตำให้ออกเกือบละเอียดแล้วครับ
นี่พี่น้องครับเอา
ได้ที่แล้วนี่ครับอันนี้
ตำแล้วละเอียดแล้วเอาใส่เลยพี่น้อง
นี่คือที่ใส่แล้วครับ
พี่น้องครับผม ใส่ไปเรื่อยหน่อยตำไปเรื่อยหน่อยมันแหลกไปเรื่อย
ๆครับ
พี่น้องครับ
แต่ว่าบ่ให้ใส่น้ำปลาแดกเด้ครับ
ไม่
ใส่บ่ได้เด้
เป็นจังไดอีกเหรอ
มันสิคาวเด้
บ่ให้ใส่น้ำปลาแดก
แม่นครับ
เอาใส่อย่างแทน
คือสิใส่เกลือกับน้ำปลาแค่นั้นเด้ครับ
โอ้พอแล้ว
พอแล้วครับ
เอาพี่น้องครับเอาสูตรพ่อปอมเด้อนี่พี่น้องเด้อ ครับตามเลยบัดนี้เฮา
ถ้าคือเฮาเฮ็ดลาบปูนี่ลาบสุกนี่ตำหมดโตๆนี่ แล้วเฮาไปคั้นน้ำจังซี่ ก็คือขาดปลาแดกบ่ได้เด้บัดนี้
แง่
น้ำปลาแดกนี่หนีกันบ่ได้เด้บัดนี้
ครับแต่ว่าอันนี้เฮาสิบ่ใส่น้ำปลาแดก
บ่ครับ
โอ้มันจะตัดกันครับพี่น้องครับนี่ครับผมเป็นสูตรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับบัดนี้
โอ้คือฮอด หัวหน้าหินเด้อมันกินตำแจ่วนำกันดีมันเพิ่นอยู่จังใดเนาะเบิ่งกันบ่เนาะนี่เนาะ
เงียบเลยเงียบเลยครับเดี๋ยวนี้ กาบ่ว่าแต่นั่นละหลายคนละพี่สุดใจนี่ก็ยังบ่เคยลองพ่อโทนก็สิบ่ได้ลอง
ครับ
หรือว่าแฟนคลับทุกๆคนแหละครับพี่น้องครับยังบ่ได้ลองเดี๋ยวจังลองเบิ่งพี่น้องครับถ้ามีโอกาสก็มาเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พอได้อยู่ได้กินอยู่ปู่เฮามันมีอยู่เบิดปีเนาะเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับแฟนคลับที่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ว่าอยากกินลองเบิ่งเด้ก้อยปูฝีมือคุณพ่อปอมเนี่ยมาลองเบิ่งพี่น้อง
ก็คือ บักขามน้อยนี่สำคัญเติบเลยครับนี่ บ่แม่นใส่แต่ก้อยปูนะครับใส่ก้อยปลาซิวหังจังคักนี่ครับ
แหมก้อยปลาซิวว่าใส่เอ็นพวกอันมดแดงว่าแม่นบ่
มดแดงก็ได้คือกัน
ครับแต่ใส่บักขามมันเด็ดกับไข่คักคือกันอีก
ขามก็คักคือกันครับบักขามดิบ
พี่น้องครับเอ้ยเอาเดี๋ยวให้พ่อปอมโชว์ครับพี่น้องครับ
ขามดิบหน่อย ครับ
เอาเดี๋ยวพี่น้องให้พ่อปอมโชว์แล้วจังว่าเบิ่งเนาะพี่น้องแล้วพอไอ้ตำมันแหลกกับจังปรุงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับสาดตำมันแหลกครับพี่น้องครับนี่หาเล็กน้อยนะพี่น้องตำไปเรื่อยครับพี่น้องครับเฮ้ยหลังจากตำเรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้คืออย่างโอ้ผักตะแงงที่เขาได้มานั่น
กระแยงครับนี่ ก็คือการใส่นี่บ่แม่นว่าหลายไปเลยก็สิใส่เบิดดิ
เนี่ยมันต้องมีปริมาณ
มีปริมาณใส่กันเฮาใส่หลายเกินไปนี่มันสิฉิวหรือว่าคืนกินบ่ได้พุ่นเด้
แน่แสดงว่าของเอียงกระสร้างต้องใส่มันพอดี
ครับให้มัน
อย่าใส่มันเกิน
ให้มันสมส่วนกันครับ
ครับพี่น้องครับนี่ครับผมถึงว่าแซ่บอยู่ดอกก็ถ้าใส่เกินใส่หลายมันก็เป็นบ่แซ่บไปอีกแบบนึงอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอีหยังกระสร้างเราพอเราต้องให้อยู่ในความพอดี
นี่แต่พอผมว่าคนบ่คือกัน ผู้ลางคนก็ว่าสิเด้
เออ
ฉิวฉิวใจสิขาดกินบ่ได้วะนะ
เออ
ผู้ลางคนเพิ่นว่าหอมใส่หยังก็หอมคือเก่าผู้มัก
แน่ แม่ครับเพราะฉะนั้นกระสร้างเอาต้องเอาเป็นกลาง
ครับก็คือ
เอามันพอดี
คันผู้ฉิวก็บ่ใส่
ครับพอบ่เป็นหยังคำผู้มักก็ใส่หลายเอา
ผู้มักก็ว่าหอม
ใส่หลายๆโลดผู้มักอันนี้เอาใส่พอดีเอา
อันนี้ก็ ชูรสน้ำจังน้อยครับ
ครับ
การ
ปรุงรสจักหน่อยพี่น้องครับบอกง่ายต้องมีผงชูรส
กับน้ำ ครับ
เบ้ย
เกลือจังน้อยครับ
ใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโอ้แต่ว่าเกลือนี่เอ็ดอาหารเพราะว่าผมไปเบิ่งสังเกตในร้านอาหารที่เขาเจ้าจะบ่ค่อยใส่น้ำปลาใส่เกลือเลยครับว่ารสชาติมันจะบ่เปลี่ยน
มันก็คือกับก้อยปลาล่ะครับก้อยปลาถ้าเราใส่น้ำปลานี่มันสิออกมาเหลวเด้
มันจะบ่แข็ง
คันเราใส่เกลือนี่คือเนื้อของปลาของหยังนี่มันสิแข็งมันสิแข็งขึ้นมามัน
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าผมก็ต้องใส่อีกหน่อย
ใส่จักหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติครับพี่น้องครับเราก็จะใส่หลายนี่ครับผมเน้นเกลือเป็นหลัก
มื้อนี้ผมสิตำคือตำหุ่งนี่ครับบัดนี้
พี่น้องครับผมครับนี่ครับผมคือคลุกเข้าให้มันเข้ากัน
ครับ
พี่น้องครับวิธีการ พี่น้องครับสูตรพ่อปอมก้อยปูหรือว่าตำปูก็ว่าได้ก็ว่าได้นะพี่น้อง
ก้อย นี่ก็ขัวมันก็ดีนี่ข้าวคั่วมันมีบ่อยู่
ข้าวคั่วมี
มันก็นะที่เราลงมาก้อยว่าลาบนี่มันก็ต้องใส่ข้าวคั่วน้ำจังหน่อย
ครับว่างานต้องเพิ่มข้าวคั่วเข้าไปครับพี่น้องครับหลังจากตำแล้วพ่อปอมคือพ่อว่าต้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อยว่าซั่นว่าก้อยลืมข้าวคั่วมันบ่แม่น
โอ้ยบ่แม่นแล้ว
ปานนั้นว่าก้อยปูว่าซั่นว่าเฮ้ย
ขอโทษนะครับขอโทษและขอบคุณนะครับ
ครับผมเฮ้ยขอโทษแล้วขอบคุณเอาพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสูตรเพิ่นนี่ครับใส่ข้าวคั่วเข้าไปมันแข็งเข้าไปเนาะหอมเข้าไปอีกได้พ่อว่าหยังบ่ว่าเป็นก้อยเป็นลาบครับขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว
บัดนี้ผมไปหาหมู่ผมอยู่บ้านนั่นบ้านหัวสร้างเป็นคนทางโคกนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นน่ะเอาเจียกันหน้ากันหมกใส่กันหมกกินจังซี่เขาเจ้าใส่ข้าวคั่วนี่เฮ็ดแล้วกินใส่ข้าวคั่วดูเฮ็ด
โอ้เขาเจ้ามักข้าวคั่วเอาข้าวคั่วเป็นหลักเฮ็ดหยังก็สร้างต้องใส่ข้าวคั่วไปเลย
แต่ว่าผมกินเบิ่งแล้วนี่แซ่บของเพิ่นอีหลีว่ะ
ห่วยสูตรได้อีกพี่น้องครับเคยมกบ่พี่น้องคมมกเขตนาใส่ข้าวคั่ว
ผมมาหมกเขียดนาใส่ข้าวคั่วคือข้าวเบียร์ข้าวคั่วเขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวเบียร์ข้าวหยังกับจีไฟนะ
ข้าวคั่ว
เมียเพิ่นว่าเจ้าเป็นบ้าสิพุ่นนะ
แน่
เอ้าคือบ้านเฮาบ่เคยใส่นะครับ
แม่นครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ก็เลยว่าโอ้ย
เพิ่นเอ็ดแล้วมันแซ่บนี่แหล้วเนาะเอาก็อยากลองเบิ่งก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับใครอยากลองเบิ่งก็ลองเบิ่ง
ไปกินน้ำหมูแล้วมันคือแซ่บแต่ซั่นดอก
ครับ
มันแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีบาดนี้
ครับ
เดี๋ยวกันนะตัวจริงแข็งก็เป็นตัวอ่อน
ครับครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้ว
ซิมจะบาดกันเด้อครับจางเข้มกับบ่ทันหูอยู่
ครับครับเอาลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะให้พ่อเป็นซีมเบิ่งก่อน
ซิมคำใหญ่ไรเหมือนกันพันทากันยากอีกละ
โอ้ว่าซั่นว่าแหมบัดนี้พี่น้องเป็นจังไดครับพ่อเป็นไงครับพี่น้อง
บ่มีแนวใส่อีกแล้วครับมันหลับเต้นร้องมึงบ่
แล้วพอลองก่อนสุดยอดเลยครับมาพี่น้องผมขอลองนะครับพ่อมาเดี๋ยวพี่น้องสิหาว่าผมตัวไอ้เปล่านี่ครับพี่น้องครับ
คือผมปรุงทีเดียวเสร็จเลยบ่ได้ใส่อีกแล้ว
พี่น้องครับรสชาติของปู ว่าไงว่ามันจะมีรสชาติของบักขามเป็นความสม เผ็ดจังไงแล้วก็มีรสชาติของผักไอ้ชะแงง
ครับมันมีรสชาติขึ้นมาทันทีเลยดิ แต่ว่าผักกระแยงนี่คือเป็นตัวอันตรายกันใส่หลายมันจะออกเฟี้ยงเลยดิ
ว่าไงว่าเฮาเลยยำทั้งบักขาม ยำทั้งตัวยำทั้งปูครับพี่น้องครับมันเลยเป็นแบบ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ยังสี่เลยครับ
โอ้สุดยอดอีหลีเลยพี่น้อง
บ้านผมก็เฮ็ดกินเด้อเฮ็ดพี่แต่ผู้เดียวผมก็เฮ็ดกินเด้
ครับครับนี่ครับพี่น้องครับลองเบิ่งพี่น้องครับสูตรเนี่ย นี่ครับผมหน้าตา มองมาก้อยกับปูใส่มะขามน้อย
ครับ
เฮ้ยนี่ครับพี่น้องครับหลังจากที่เรียบร้อยแล้วนี่เนื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อเนี่ยผักสะแงงแน่อันนี้ผัก หยังครับผักขมบ่
นี่แหละครับเขาเจ้าเอิ้นว่าผักสัง
ผักสัง
บ้านที่นึงเอิ้นผักสังบ้านที่นึงก็เอิ้นผักสัง
นี่ครับพี่น้องครับเบ้ยนี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้อันนี้อยู่ในกลิ่นเฮานี่ครับผมครับตำปูสด สูตรของคุณพ่อปอมครับพี่น้องครับคุณนะ อันนี้ไปกินก็ตำหุ่ง
นี่กินก็ตำหุ่งครับ
กำลังตำหุ่งอันนี้ก็ตำ แบบนี้ครับฝีมือของพ่อทาครับครับผมหมู
ครับ หมูครับหมู
เอ้ยแต่ว่าไอ้แต่ก็บ่สู่ตำปูครับพี่น้องครับหมูมื้อนี้ผมบ่กินผมกินตำปูพี่น้อง
ผม
แซ่บอีหลีนี่ครับผม
กินทั้งลาบหมูทั้งตำปูแหละครับมื้อนี้
แม่นบ่
ครับกินฮอดตัวสดอย่างละครับนี่ที่กินก็ตำหุ่งอยู่เลย
โอ้ยเนาะ
ลงคุกกันเลย
พี่น้องเอ้ยอยากให้ไปอยู่มากินน้ำเดียวพี่น้องเนาะใครมีโอกาสมาอยู่มากินนะพ่อเนาะพี่น้องแฟนคลับเฮาที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ละ
ผมเคยไปสปป.ลาวไปฮอดโขงไปฮอดแม่น้ำโขงผมเลยไปซื้อตำบักหุ่ง มันบ่เป็นปูแบบบ้านเฮา
โอ้
เป็นปูยังเป็นปูใบไม้เด้
ครับ
มีขนน้ำขาไหม
โอ้ปูขนปูขน
ปูมื้อนั้นกันเขาเจ้านี่ใส่ตำบักหุ่งนี่ บ่ได้ดองเด้
โอ้ใส่สดเลย
ครับคันดองนี่บ่มีคนซื้อกินเลย อันนี้เป็นความจริงผมเคยไป
ครับมันอาจจะเป็นบ่คือกันแต่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะคำบ่ถูก
ครับ
คำบ่ถูกว่าใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นไงพ่อประสบความสำเร็จบ่ครับ
สำเร็จครับ
ครับพี่น้องครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานของไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมครับ
สวัสดีครับ